ครบรอบหนึ่งปีพอดีนะคะที่นายวีระสมความคิดและนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์สองคนไทยถูกจับกุมแล้วก็ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเปซอของกัมพูชาศาลอุทธรณ์กัมพูชาได้ถอนคำร้องอุทธรณ์คดีของนายวีระและนางสาวราตรีตามคำร้องขอค่ะเพื่อเตรียมแนวทางในการขอพระราชทานอภัยโทษ เจ้าหน้าที่เรือนจำเปซอนำตัวนายวีระสมความคิดและนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ออกจากเรือนจำไปที่ศาลอุทธรณ์กัมพูชาหลังจากทนายกัมพูชาของสองคนไทยขอยื่นถอนอุทธรณ์โดยผู้พิพากษาไต่สวนเพื่อถามยืนยันการตัดสินใจอย่างเป็นทางการที่จะถอนคำร้องสู้คดีเพิ่มจากผู้ต้องโทษทั้งสองเพื่อสะดวกต่อศาลในการยกคำร้องคดีนี้ออกจากบัญชีและเป็นสิ่งยืนยันว่าทั้งสองคนยินยอมรับโทษความผิดตามที่ศาลชั้นต้นได้ตัดสินโทษไว้ ก่อนหน้านี้นายวีระและนางสาวราตรีได้ยื่นอุทธรณ์แย้งคำตัดสินของศาลชั้นต้นซึ่งมีคำสั่งเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ให้จำคุกนายวีระแปดปีและนางสาวราตรีหกปีในข้อหาจารกรรมเข้าเมืองและเข้าเขตทหารผิดกฎหมายกรณีที่กองกำลังกัมพูชาจับกุมตัวที่บ้านหนองจานประเทศไทยปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลังการไต่สวนศาลอุทธรณ์ของกัมพูชาได้ตัดสินตามคำขอของนายวีระและนางสาวราตรีให้ถอนคำร้องอุทธรณ์คดีและให้คดีเป็นที่สิ้นสุดซึ่งการตัดสินใจของทั้งสองคนเป็นความพยายามในให้คดีนั้นถึงที่สุดเพื่อนำไปสู่การขอพระราชทานอภัยโทษจากกษัตริย์กัมพูชา โดยวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ธันวาคมนี้นายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยจะเข้าพบกับนายฮอนำฮงรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาซึ่งอาจจะมีการพูดคุยขอให้มีการปล่อยตัวทั้งสองคนค่ะ
หลังผ่านวิกฤตน้ำท่วมครั้งใหญ่มาถึงตอนนี้ทางรัฐบาลก็เตรียมเดินหน้าโครงการต่างๆตามที่เคยได้หาเสียงไว้นะคะโดยกระทรวงศึกษาธิการพร้อมนำร่องในโครงการหนึ่งคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตต่อหนึ่งนักเรียนโดยตั้งเป้าแจกนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทั่วประเทศทุกสังกัดกว่า สี่แสนแปดหมื่น คนโดยสามารถแจกแท็บเล็ตได้ทันภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะความคืบหน้าในการดำเนินโครงการตามนโยบายหนึ่งคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตต่อหนึ่งนักเรียนขณะนี้กระทรวงศึกษาธิการได้จัดสรรงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทเพื่อจัดซื้อแท็บเล็ตให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทั่วประเทศโดยสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้งบประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทครอบคลุมนักเรียน สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน คนคิดเป็นร้อยละห้าสิบแปดของนักเรียนทั่วประเทศ โรงเรียนเอกชน สี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทครอบคลุมนักเรียน หนึ่งแสน สองหมื่นห้าพัน คนหรือว่าร้อยละเจ็ดสิบสี่ส่วนโรงเรียนสาธิตได้งบประมาณ สิบสอง ล้านบาทครอบคลุมนักเรียน สามพันเจ็ดร้อย คน โดยราคาของแท็บเล็ตเบื้องต้นอยู่ที่เครื่องละ สามพันสี่ร้อย บาทซึ่งขั้นตอนต่อจากนี้กระทรวงศึกษาธิการจะตั้งคณะทำงานเพื่อดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างและตั้งเป้าให้กระบวนการต่างๆแล้วเสร็จไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
เครื่องจะต้องมาถึงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ เพราะครูจะต้องได้รับเครื่องเหล่านี้ประมาณเดือนมีนาเมษาซึ่งจะต้องมีการอบรมครูให้ใช้เครื่องนะใช้เครื่องแล้วก็รู้วิธีนำองค์ความรู้แต่แปลว่าตำราและหลักสูตรก็ต้องใส่ก่อนเดือนกุมภามีนาเพื่อให้เครื่องพร้อมครูก็จะมาอบรมนะฮะแล้วก็นำสิ่งเหล่านี้ไปส่งให้โรงเรียนให้พร้อมวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ก่อนหน้านี้คณะรัฐมนตรีได้แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารนโยบายหนึ่งคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตต่อหนึ่งนักเรียนโดยมีพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการมีรัฐมนตรีว่าการทั้งจากกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเป็นรองประธานกรรมการเพื่อกำหนดยุทธศาสตร์ระดับชาติการพัฒนาหลักสูตรในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์โดยยืนยันว่านักเรียนชั้นป หนึ่ง จะสามารถใช้แท็บเล็ตเพื่อการเรียนการสอนได้ทันเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ค่ะ
แนวทางของกรุงเทพมหานครเกี่ยวกับข้อพิพาทในการเข้าบริหารตลาดนัดจตุจักรของการรถไฟกรุงเทพมหานครนั้นเตรียมทำหนังสือถึงคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะขอมติในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเกี่ยวกับข้อเสนอของการรถไฟแห่งประเทศไทยในการเข้าบริหารจัดการตลาดนัดจตุจักรค่ะขณะที่รองผู้ว่าการรฟท.ก็ยืนยันค่ะว่าจะมีการส่งมอบพื้นที่ตลาดนัดจตุจักรกับกรุงเทพมหานครในวันที่ สอง มกราคมปีหน้าอย่างแน่นอนแต่ว่าจะไม่ใช้ตลาดนัดเป็นพื้นที่ส่งมอบนะคะเพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นค่ะ ผลการหารือร่วมกันระหว่างผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยและฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ข้อสรุปว่าการส่งมอบพื้นที่ตลาดนัดจตุจักรในวันที่ สอง มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระหว่างการรถไฟกับกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะแต่อาจจะไม่ได้ใช้ตลาดนัดจตุจักรเป็นพื้นที่ส่งมอบเพราะเกรงว่าจะมีการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงขึ้น และจากนี้ไปแผนการบริหารงานตลาดนัดจตุจักรจะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการที่มีนายประเสริฐอัตนันท์รองผู้ว่าการการรถไฟรับผิดชอบโดยมีการตั้งคณะทำงานแปดด้านได้แก่คณะทำงานด้านสัญญาการเจรจาค่าเช่าและทำสัญญาการเก็บเงินรายได้กฎหมายการจัดระเบียบแผงค้าความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยและจราจรประชาสัมพันธ์และคณะทำงานด้านการรักษาความสะอาดเก็บขยะและน้ำประปา คณะกรรมการชุดนี้มีหน้าที่กำหนดแนวทางปฏิบัติงานให้เกิดความเรียบร้อยและควบคุมการดำเนินงานให้เป็นไปตามสัญญารวมถึงสามารถเรียกข้อมูลหรือว่าเชิญเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลและสั่งการได้ค่ะ โดยคณะทำงานทั้งหมดจะใช้เวลาประมาณสองเดือนในการเข้าพื้นที่บริหารตลาดนัดและจัดการระบบทุกอย่างให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยภายในสองเดือนที่ได้มีการยกเว้นการเก็บค่าเช่า
ก็มาสองเดือนน่าจะเต็มรูปแบบนะครับ
ก็น่าจะค่อยๆเปลี่ยนไป
ใช่ครับใช้เวลาเพราะว่าอยู่ที่อยู่ที่ต้องลองดูก่อนที่สองเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ถ้าเราเข้าพื้นที่วันที่สองไม่ได้ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรครับ
ทำไม
ก็ตามกฎหมายครับ ใช้หลักนิติรัฐ เมื่อมติครม.ประกาศแล้วใช่ไหมครับก็ทั้งกทมทั้งรถไฟก็อยู่ภายใต้ครม.เดียวกันใช่ไหมครับก็ตามกฎหมายธรรมดาครับ
ขณะเดียวกันการรถไฟยังขยายเวลาให้กลุ่มผู้ค้าตลาดนัดจตุจักรรายเดิมสามารถเข้ามาแสดงสิทธิ์เพื่อยืนยันว่าต้องการทำสัญญาใหม่กับการรถไฟไปจนถึงวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าจากเดิมที่หมดเวลายื่นแสดงสิทธิ์ในวันที่ยี่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมาค่ะโดยขณะนี้มีผู้ค้าเดิมมาแสดงสิทธิ์แล้วกว่า เจ็ดพัน คนจากทั้งหมด แปดพันแปดร้อยเจ็ด คน ด้านนายสัญญาจันทรัตน์ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวหลังการหารือกับผู้บริหารกรุงเทพมหานครและทีมกฎหมายโดยบอกว่ากทมเตรียมทำหนังสือถึงคณะรัฐมนตรีเพื่อขอมติเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาและนำมาประกอบการพิจารณาอีกครั้งเนื่องจากมติครม.ในวันดังกล่าวดฟท.เสนอสองประเด็นคือการแจ้งให้ครม.รับทราบถึงการดำเนินงานที่ผ่านมาว่ารฟท.จะเข้าบริหารจัดการพื้นที่ตลาดนัดจตุจักรภายหลังสิ้นสุดสัญญาเช่าเท่านั้น แต่ว่ารฟท.ไม่ได้แจ้งต่อคณะรัฐมนตรีว่าจะเข้ามาบริหารจัดการและรฟท.เห็นชอบในหลักการการจัดตั้งบริษัทลูก ทั้งนี้ไม่ว่าครม.จะเห็นชอบในเรื่องนี้อย่างไรแต่ว่าตามสัญญาระบุว่ากทม.ยังมีสิทธิ์และเวลาเตรียมส่งมอบคืนพื้นที่อย่างน้อยหกเดือนเมื่อหมดอายุสัญญาเช่าค่ะ
มีรายงานเข้ามานะคะว่าเมื่อสักครู่เกิดอุบัติเหตุขบวนรถไฟที่ สี่สิบ ด่วนพิเศษขาขึ้นซึ่งรับผู้โดยสารมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีมุ่งหน้ากรุงเทพมหานครได้ชนรถยนต์กระบะบริเวณจุดตัดทางรถไฟใกล้ๆกับโรงพยาบาลปราณบุรีอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะทำให้คนขับรถกระบะเสียชีวิตขณะที่ขบวนรถไฟนั้นถลายจากจุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตรแล้วโบกี้โดยสารพลิกคว่ำไปสองโบกี้มีผู้โดยสารบาดเจ็บถึงประมาณหนึ่งร้อยคนนะคะซึ่งเราจะไปสอบถามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณสมบัติลิมปจีระวงศ์ผู้สื่อข่าวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะซึ่งอยู่ที่จุดเกิดเหตุจุดตัดรถไฟใกล้กับโรงพยาบาลปราณบุรีนะคะคุณสมบัติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสภาพที่เกิดเหตุตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณสมบัติคะ
ครับสภาพที่เกิดเหตุตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเจ้าหน้าที่ อบตเจ้าหน้าที่ ตำรวจกำลัง ค้นหาผู้ได้รับบาดเจ็บที่คาดว่าจะค้างอยู่ในโบกี้รถไฟอะครับ
ค่ะแสดงว่ายังมีคนเจ็บที่ติดอยู่ในรถไฟอยู่เจ็บมากน้อยแค่ไหนคะ
คือตอนนี้ยังตรวจสอบไม่ได้ครับเพราะว่ายังเข้าไปไม่ได้เพราะว่าในบริเวณในตัวรถไฟยังเกิดความร้อนอยู่ครับหลังจากที่เพลิงสงบครับ
ค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะคุณสมบัติคะ
เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับ
ค่ะ สภาพของรถไฟเป็นยังไงบ้างคะ
ฮัลโหลครับ
สภาพของรถไฟเป็นยังไงบ้างคะตัวโบกี้ที่ที่พลิกคว่ำนะคะ
ครับสภาพของโบกี้ตอนนี้มีโบกี้โบกี้ที่สองครับที่ ตะแคงอยู่ฝั่งบนถนนนะครับ
ค่ะ
และส่วนส่วนหัวนี่ตกอยู่ข้างทาง
ก็คือหัวหัวรถจักรตกอยู่ข้างทางแล้วก็โบกี้ที่หนึ่งกับที่ต่อกับหัวรถจักรเนี่ยตกตะแคงอยู่ข้างถนนอย่างนี้ถูกต้องหรือเปล่าคะ
ฝั่งถนนครับโบโบกี้ที่สองฝั่งอยู่บนถนนเลยครับ
ขวาง
ทางรถไฟครับทาง
ค่ะ ขวางขวางทางรถไฟหรือขวางถนนนะคะคุณสมบัติคะ
ขวางทางรถไฟครับ
ขวางทางรถไฟนะคะแต่ว่าสภาพของตัวโบกี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้คือได้รับความเสียหายทั้งสองโบกี้ครับเพราะว่ามันพลิกคว่ำทั้งสองสองขบวนเลย
ค่ะ
สองโบกี้เลยครับ
ค่ะช่วยเหลือคนเจ็บออกมาได้มากน้อยแค่ไหนแล้วคะคุณสมบัติจากการประเมินด้วยสายตา
ช่วงช่วงที่มาตอนแรกผมสวนกับผู้ได้รับบาดเจ็บก็มีจำนวนมากเขาเขาว่าขบวนนี้พานั่งพา ผู้โดยสารประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนมาจากทางใต้ครับแต่ที่ผมสังเกตเห็นก็ได้รับบาดเจ็บคือหัวแตกแขนถลอกอะไรเงี้ยครับจำนวนมากครับ
ค่ะ ค่ะแต่
มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าที่ที่เกิดเหตุนี่ก็คืออยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยู่ห่างจากโรงพยาบาลประมาณ หนึ่งกิโลเมตรครับ
ค่ะรถไฟขบวน
แต่ตรงที่เกิดเหตุ
ค่ะ
ตรงตรงที่เกิดเหตุเป็นทางตัดรถไฟที่มีเครื่องกั้นและติดกับไอ้ตอนนี้วันนี้เขามีเปิดท้ายขายของด้วยครับ
อืมค่ะ แล้วแล้วขบวนโบกี้ทั้งหมดมันมีกี่ขบวนกี่โบกี้คะสำหรับรถไฟขบวนนี้นะคะ
มีมีมีสองโบกี้ครับ
มีแค่สองโบกี้เท่านั้นเอง
ใช่ครับแต่ว่าชนชนกับรถปิกอัพตอนนี้ผู้โดยสารไอ้ผู้ไอ้ปิกอัพได้เสียชีวิตคาที่อะครับเป็นผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วมีการเคลื่อนย้ายรถกระบะที่เสียหายออกไปหรือยังคะหรือว่าตอนนี้เนี่ยยังคงต้องเร่งช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บอยู่
คือตอนนี้รถกระบะนะครับสภาพพังยับเยินใช้ไม่ได้เลยครับแตกเหวส่วนคนเสียชีวิตก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่นำไปไว้ที่โรงพยาบาลแล้ว
ค่ะ
ส่วนตอนนี้ตอนนี้ที่เหตุที่ใหญ่ที่สุดคือตอนนี้เคอกำลังเคลียร์เคลียร์เส้นทางคือยังไงก็ยังน่าจะแก่ร้อยห้าชั่วโมงครับรู้ว่าจะได้หรือเปล่า
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้การ เ, เดินทางจาก จากทางใต้เนี่ยก็คือต้องต้องหยุดชะงักไปชั่วคราวก่อนเดินทางทางรถไฟจากทางใต้นี่ต้องหยุดไปก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ขบวนโบกี้ฝังอยู่บนทางรถไฟเลยครับ
ค่ะ ค่ะคุณสมบัติคะอยากจะให้ทบทวนเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่ง ขบวนรถไฟที่เกิดเหตุเนี่ยสรุปแล้วมีหัวรถจักรหนึ่งหัวแล้วมีโบกี้อีกสองโบกี้ถูกต้องนะคะ
ใช่ครับ ที่เดียวครับมาทั้งหมดสองหัวสองโบกี้ครับ
อีกโบกี้ค่ะ สองโบกี้ก็คือมีหัวรถจักรแล้วก็เป็นเป็นโบกี้โดยสารอีกหนึ่งโบกี้นะคะแต่ว่าที่ที่พลิกคว่ำแล้วขวางทางรถไฟอยู่ก็คือโบกี้ที่มีผู้โดยสารอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะส่วนหัวรถจักรนั้นก็หลุดถลายออกมาเช่นกันแล้วแล้วคนที่ขับรถไฟนั้นอาการเป็นยังไงบ้างคะพอจะทราบหรือยังคะ
ใครครับ
คนที่คนที่ขับรถไฟนะคะพนักงานขับรถไฟนะคะ
พนักงานรถไฟไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
พนักงานรถไฟเดี๋ยว ชื่อนายสุขสันต์ปัตเมฆครับ
ค่ะ
เออเขาเขาเขาเล่าให้ฟังว่าเขามาจากทางใต้มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ พอมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นจัดจุดตัดรถไฟซึ่งมีฝางกั้นซึ่งอยู่
ค่ะ
ก็เห็นรถรถ รถคู่กรณีเขาซิกแซกลอดซิกแซกทางไม้กั้นนะฮะออกมาก็เลยชนชนเขาอย่างจังครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเอาละค่ะขอบคุณค่ะคุณสมบัติลิมปจิระวงศ์นะคะผู้สื่อข่าวของ
อ่า
Thai PBS นะคะอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นเหตุการณ์ที่รถไฟขบวนที่ สี่สิบ เป็นด่วนพิเศษขาขึ้นนะคะรับผู้โดยสารมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีจากสถานีสุราษฎร์ธานีมุ่งหน้ากรุงเทพมหานครปรากฏว่าในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะคะมีรถกระบะคันหนึ่งแล่นซิกแซกเป็นคำคำที่ คนขับรถไฟนั้นเล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังนะคะว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ยบริเวณจุดตัดรถไฟใกล้กับโรงพยาบาลปราณบุรีมีรถกระบะคันที่ก่อเกิดเหตุนั้นแล่นซิกแซก มา โดยที่ตัดที่กั้นรถไฟมานะคะที่มีการปิดกั้นลงมาเส้นทางแล้วทำให้คนขับรถไฟนั้นไม่สามารถที่จะหยุดขบวนรถได้และชนเข้าอย่างแรงคนที่ขับรถกระบะเสียชีวิตนะคะแต่ว่าคนขับรถไฟไม่เป็นไรแต่ว่าเนื่องจากความรุนแรงก็ทำให้โบกี้รถไฟที่พ่วงมากับหัวรถจักรอีกหนึ่งโบกี้ซึ่งก็มีผู้โดยสารอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนพลิกคว่ำตัวโบกี้รถนั้นขวางอยู่บนรางรถไฟนะคะแต่ว่าหัวรถจักรนั้นหลุดออกมาแต่คนขับไม่เป็นอะไรตอนนี้เจ้าหน้าที่ของทางจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ของที่ปราณบุรีก็พยายามช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บแล้วยังคงติดอยู่ในโบกี้รถไฟอีกหลายสิบคนด้วยกันนะคะผู้เด็บบาดเจ็บส่วนใหญ่นั้นก็อาการหัวแตกแขนขาถลอกแต่ว่ายังถือว่าเคราะห์ดีอยู่บ้างเพราะว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ห่างจากโรงพยาบาลปราณบุรีไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะก็คาดว่าจะเร่งลำเลียงผู้ที่บาดเจ็บส่งที่โรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าตอนนี้การเดินทางทางรถไฟจากภาคใต้ขึ้นมากรุงเทพมหานครก็ต้องหยุดชะงักไปก่อนนะคะเนื่องจากว่าตัวโบกี้นั้นขวางทางรถไฟอยู่